จ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เฮาก็สิมากินทุเรียนหมอนทองกันเด้อจ้า
บักมี่
ทุเรียน
บักมี่
เออ บักมี่กับบักมี่ นี่ทุเรียนหมอนทอง
บักมี่
เฮาก็สิมากินบักมี่กันเด้อจ้า
ให้ก่อน อื้อหือ เค็มคือมึง
แซ่บ
ให้เบิ่งไกลๆ ได้เลย หวาน
เผ็ดบ่เบิด
หนึ่งอย่าง นอกเรื่องก่อน
แซ่บมากพี่น้อง
ยิงฉุบ ยังยิงยาวปะกับ
ทำไมได้กินมาม่าในปาก
เอาเร็วๆ รีบ
สิมาคำเดียวให้เบิ่งเลยพี่น้อง
อิ่มแล้วครับพี่น้อง ไป
ขอบคุณค่ะ